กินแล้วมีอะไรกินหนูก็บอกนะกินตังจือเขาบอกให้หยุดกินนะตอนแรกนะ
เออเออใช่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 
หมอบอกหยุดกินเพราะว่าเขาจะไม่เชื่อในเรื่องคือมันไม่ใช่ยาอะไรไงก็บอกว่ามันเป็นยาน้ำสมุนไพรแต่ว่าไม่อยากพูดเยอะเพราะว่า
อืมอืมใช่ อืม
บอกว่าก็มียากินอยู่บอกให้หยุดแต่ว่าตอนนั้นมันมีอาการขึ้นมาใหม่คือ จุก
อืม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 
จุกหน้าอกแล้วกินอะไรเนี่ยมันจุกคอ
อืมอืม
จุกคอพอเล่าปุ๊บหมอก็เล็งไปว่า กรดไหลย้อนค่ะหมอก็ให้ยากรดไหลย้อน แต่ก็จริงพอเอายาหมอมากินก็คือหาย
อืม
แต่ตรงเนี้ยยุบไปเรื่อยๆก็คือพอมานัดทางเนี้ยค่ะหมอนัดทางเนี้ยเขายุบ
อืม
ตอนแรกคือถ้าไปเล่าเนี่ยถ้ากินยาพวกกินยาหมอด้วยแล้วกินยาเนี่ยเขาจะไม่ค่อย
อ่ะแล้วตอนนี้เป็นยังไงกรดไหลย้อนเป็นไง
กรดไหลย้อนก็คือหมายถึงว่าอาการแบบเราหนึ่งมันเป็นได้หลายสาเหตุเราเครียดก็เป็นได้
อ่า
เรากินแล้วนอนเลยก็เป็นได้
เป็นได้ใช่
ค่ะคือมันหลายอาการ
อืม
หมายความว่าถ้ากิน
อันนี้หลังอยู่นี่แม่เลยค่าแนะนำ
มันตีลมขึ้นเรานั่งเราทำงานนานๆอย่างเงี้ยก็เป็นแต่
หกขวด
ตอนแรกเราคิดแค่ว่ามันจะเป็นกับคนอ้วน
มัน
อ
38
แต่คือ
ืม
1,800
มันเป็นได้กับทุกคนที่เขาเรียกอะไรคะมี
1,800
กิจวัตรที่มันไม่ได้ถูก
ถ้าเปอร์เซ็นต์อีก
อืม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 
ฝึก การปฏิบัตินะคะ กินแล้วนอนเลยอย่างเงี้ยมันก็จะ
15,500 450
อืมอืมอืม
ตี หรือเรากินน้ำไม่พอกินอะไรเงี้ย
อ
1,800 บวก
มันก็เป็นปัญหา
ืม
450
คือมัน
2